สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ นะคะ แปดสิบห้า แรงม้าค่ะ ตัวนี้มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดิน่านะคะ และผานสี่ไถบุกเบิกนะคะ ลูกค้าสภาพสวยนะคะ ตัวนี้คัดมาให้ลูกค้าแล้วค่ะ ถามกันมาเยอะมากๆสำหรับรุ่น M นะคะ วันนี้มาแล้วนะคะ ใครที่หาอยู่ก็รีบจับจองกันได้เลยนะคะ สินค้าคุณภาพต้องที่นี่แน่นอนนะคะ สภาพสวยค่ะ ดูตัวเครื่องกันได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ สภาพสวยมากๆ แล้วก็ไม่มีรอยแกะรอยรื้อ ไม่มีรอยรั่วซึมนะคะ สีตามสายเลสยังเป็นสีทองอยู่เลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะสำหรับ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ ตัวนี้นะคะ ชั่วโมงการทำงาน ตัวนี้อยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบหก ชั่วโมงนะคะ เก้าร้อยยี่สิบหก ชั่วโมงค่ะ สภาพเดิมทุกจุดนะคะ ลูกค้าดูใกล้ๆกันได้เลย มีเบาะขาดนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าตรงนี้แก้ไขให้ได้ค่ะ ห้องเกียร์นะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ รถสภาพดีนะคะ นี่ค่ะ เดิมๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะสำหรับตัวนี้ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ ค่ะ มาดูด้านยางนะคะ ยางเต็มทั้งสี่เส้นนะคะ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ ยางหน้ายางหลังนะคะ ดอกเต็มทั้งสี่เส้นนะคะ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวนี้ยางเป็นยางโอตานินะคะ ยางแท้เลยนะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆนะคะ มาดูด้านหลังของรถค่ะ ด้านหลังของรถไม่มีรอยออกรอยดามนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเดิมๆ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ รอยรั่วซึมไม่มีนะคะ ตัวนี้รถแห้งดีมากๆนะคะสำหรับ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ ค่ะ ตัวนี้ไม่ได้เข้ามานานแล้วนะ แล้วก็ลูกค้าก็สั่งกันไว้เยอะมากๆนะคะ วันนี้ก็จัดมาให้ลูกค้าแล้วนะคะ มาพร้อมผานสี่ไถบุกเบิกนะคะ ตัวนี้ใครสนใจคันนี้ป้ายทะเบียนตคสามสองสี่ศูนย์นะคะ พิษณุโลกนะคะ สนใจก็สามารถแจ้งป้ายทะเบียนมาได้เลยนะคะ สั่งจองคันนี้ได้รับรถคันนี้ชัวร์แน่นอนนะคะสำหรับ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ นะคะ สภาพสวยๆ นี่ค่ะ ดูสภาพรอบๆคันกันได้เลยนะคะ เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวนี้ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ นะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ ไม่มีรอยรั่วซึมนะคะ นี่ค่ะ ไม่มีรอยแกะนะคะ รถเดิมทุกจุดนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ คัดมาให้ลูกค้าแล้วนะคะ สวยและดีแน่นอนสำหรับ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แปดแสนสองหมื่นห้าพัน บาท จะส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ ท่านใดสนใจก็รีบจับจองกันได้เลยนะคะ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง ค่ะ มีค่าแนะนำให้คันละ ห้าพัน บาทนะคะ ใครสนใจรีบจับจองกันได้เลยนะคะ รถสวยอยู่ไม่นานแน่นอนนะคะสำหรับรุ่น M นะคะ สนใจก็โทรได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง ค่ะ